แรกต้องยกให้ข่าวนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆเมื่อเช้าเนี่ยไปบวงสรวงมานะคะ
อืม
แล้วก็นักข่าวไปเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ได้ฤกษ์เปิดตัวแล้วนะคะสำหรับรายการจัดจ้านย่านวิภา
ย่านวิภา
คุณผู้ชมค่ะรายการจัดจ้านย่านวิภานะคะ เป็นรายการใหม่แกะกล่องนะคะ ทางช่องไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
จ้ะ
ซึ่งเมื่อเช้านี้นะคะนี่เลยนะคะบิ๊กบอสของเราคุณนิจิตสุภานะคะ
โอ้
พร้อมทั้ง 3 พิธีกรค่ะทำพิธีบวงสรวงนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นทอล์กโชว์แซ่บนะคะใครไม่จัดเราจัดแน่นอนนะ
ค่ะ
โอ้โฮ
คะ ดูสิคะ 3 พิธีกร
สามพิธีกรใครบ้างพี่แจ๊คจัดมาสิ
นะคะคุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
คุณเกศการก้าวและคุณหญิงละถาคุณผู้ชม
อื ม
ผู้ชื่อมาแต่ละคนนะคะ ดูสิคะลีลายั่วยวนมากเลย
เสื้อผ้าหน้าผมก็เลิศแล้วอะบอกเลยอะ
คุณผู้ชมดิฉันไปมานะคะ ฉากอลังการงานสร้างมาก นี่แต่ละคนจัดเต็มมากนะคะคนแรกคุณอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะเขาเป็นเจ้าพ่อต้องใช้คำว่าเจ้าพ่อหรือเจ้าแม่ดีนะ
อ้อ นี่ <laughs> ได้สองอย่างได้
ได้ทุกเจ้า
ใช่นะคะเรียกว่าเป็นผู้ที่จัดจ้านทางด้านการร้องเพลงค่ะจัดเต็มแน่นอนค่ะ
สองอย่างเออ อืม
มาประชันคุณหญิงรัฐาค่ะ คุณหญิงรัฐานะคะ
ว้าว
ตัวแม่ยืนหนึ่งสายแดนจัดจ้านด้านโชว์ไฟลุกพรึบพรับทุกเวทีแน่นอนเห็นไหมล่ะ
โอ้โฮลีลาไม่ธรรมดา
เป๊ะทุกท่วงท่านะคะ และปิดท้ายน้องเล็กค่ะเกรซการก้าวคุณผู้ชม สวยเก่งจัดจ้านด้านการแสดง energy เกินร้อยนะคะ จะนางร้ายนางเอกนางโชว์เธอเอาอยู่ทุกบทบาท
นี่
นี่อยากให้ฟังสัมภาษณ์มากสัมภาษณ์แบบฮามากมีความสุขมากจริงๆ
เอออยากฟัง
จัดไปเลยค่ะ
อ่ะกรี๊ดก่อนหนึ่งที ดีมาก
หญิงกับออฟก็ทำงานกันมานานแล้ว จริงๆกับเกรซก็รู้จักกันแต่ว่ายังไม่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน
ใช่คืออะไรที่รายการอื่นไม่จัดเราจัด เพราะเราคือจัดจ้าน
ย่านวิภา
ย่านวิภา ก็คือ 3 คนก็จะเป็นจัดจ้านใน 3 แบบนะคะ เริ่มจากพี่ออฟก็จะเป็น
ใช่ค่ะ จัดจ้านย่านผ่าจัดจ้านย่านผ่าศัลยกรรม
ได้ เดี๋ยว
จัดจ้านย่านศัลยกรรม
ย่านศัลยกรรมอยากให้ search Google ว่าดาราทำศัลยกรรมหญิงณฐาคืออันดับหนึ่งหนึ่ง ต้นๆจ้ะ
พักก่อนพักก่อนพวกเราจะล้วงความลับออกมาให้ได้มากที่สุด
เรียกได้ว่าช่วงเย็นของวันอาทิตย์เนี่ยตอน5 โมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะกับพวกเรา
ว้าวขายงาน
กด
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
32 กด 32 รอเลย
ขายงานเก่ง
ใครไม่จัดเราจัดจริงๆ
ใช่ค่ะจัดจ้านย่านวิภาค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะจัดจ้านจริงๆนะนี่แค่มา
นี่
บราโว
นั่งรวมตัวกัน3 คนยังแซ่บ้กันขนาดนี้เลยคุณผู้ชมแล้วบอกเลยว่ารายการจัดจ้านย่านวิภานะคะเขาจัดจ้านด้านการยิงคำถามมาก
โอ ใช่ อืม ค่ะ ถูกต้อง
ปัวปัวปัวแน่นอนนะคะกับแขกรับเชิญสุดปังต้องรอติดตามกันนะคะก็พลาดไม่ได้เลยกับรายการจำชื่อให้ดีจัดจ้าน
อืม
ย่านวิภา
ย่านวิภานะคะแล้วก็เป็นรายการวาไรตี้
ค่ะ
ทอล์กที่แบบล้วงลึก exclusive มากจากแขก้รับเชิญที่บอกเลยว่าเทปแรกก็ปัวแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลย
อยากดูแล้วว่าโอ ค่ะ เออ
และทุกสัปดาห์นะคุณผู้ชมเราก็ควานหากันมาแบบแขกรับเชิญแบบตัว top ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ปังทั้งนั้นแหละเธอ
นี่ค่ะ
เมาส์กันแบบทุกเรื่องถามคำถามตอบคำถามกันแบบทุกประเด็นแน่นอนมีเล่นเกมด้วย
ค่ะ
โอ
แล้วก็
้
อืม
มีทำ challenge กันด้วยคุณผู้ชมเพื่อเปิดเผยตัวตนของแขกรับเชิญให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะติดตามกันอีกครั้งนะย้ำกันเลยนะจัดจ้านย่านวิภาเริ่มออกอากาศวันอาทิตย์
ค่ะ
7 มีนาคมนี้ 5 โมงตรงทางไทยรัฐทีวีของเราเปิดรายการกันมาจะได้จัดจ้านไปพร้อมๆกันค่ะ
นี่อยากให้ฟังเสียงเพลง
โอ้ อันนี้คือเสียง
นี่เสียงรายการ
แค่นี้ก็สนุกแล้วนะ
เสียงก็เร้าใจไหม
เออนะคะ
สาวดีมากคืออยากจะบอกว่ามันไม่ได้แค่ทอล์กมันมีโชว์ด้วยใครไม่จัดเราจัดแน่นอนให้ฟัง
ใช่ นี
เออ่ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
นี่ original ใหม่สดนะคะติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีของเราใครไม่จัดจัดจ้านย่านวิภาจัดแน่นอนจ้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ